มาแล้วนะครับเพื่อนๆขบวนธรรมดาที่260นะครับต้นทางน้ำตก ปลายทาง ธนบุรีนะครับกำลังจะเข้าจอดที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับตอนนี้กำลังออกประแจหมายเลข10นะครับเพื่อเข้าสู่ทางประธานนะครับ เดี๋ยวขบวนที่260นะครับ จะมาเข้าจอดที่ ชุมทางหนองปลาดุกแห่งนี้นะครับตอนนี้แอดอยู่บนสะพานเกือกม้านะครับกำลังจะเก็บภาพ มุมสูงให้เพื่อนๆ ได้ชมกันนะครับ ตัวนี้ ปู่ GEK นะครับนำเข้ามาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2507 นะครับถึง 2509 นะครับ โมเดลจากโรงงานก็คือ UM12C นะครับหรือว่า GE นะครับที่ ใครๆรู้จักกันดีนะครับ นำเข้ามาจำนวน 50 คันเลยทีเดียวครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แบบคัมมินนะครับ KT38L นะครับ ขนาด 1,320 แรงม้านะครับขนาด 2 เครื่องยนต์นะครับก็ถือว่า ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวแล้วก็แรงด้วยนะครับ ถูกตัดบัญชีไปแล้ว 5 คันนะครับตอนนี้เหลือแค่ 45 คันนะครับที่ ใช้งานนะครับ แต่ถังน้ำมันเจ้าปู่ GEK นะครับเล็กกว่าของฮิตาชินะครับ ของฮิตาชิ 5,000 ลิตรนะครับแต่ของปู่ GEK 3,500 ลิตรนะครับ ก็ถือว่าน้อยกว่า 1,500 ลิตรเลยทีเดียวนะครับแรงม้าก็ที่บอกนะครับ 1,320 แรงม้า ที่ 2,000 รอบต่อนาทีนะครับสำหรับเจ้าปู่ GEK นะครับ ตัดบัญชีไปแล้ว 5 คันนะครับก็ได้แก่หมายเลข 4032 นะครับ 4035 นะครับ 4046 4049 นะครับ ตอนนี้กำลังออกจากชุมทางหนองปลาดุกแล้วนะครับ แล้วก็ 4003 ด้วยนะครับที่ถูกตัดบัญชีออกไปแล้วนะครับ รวมทั้งหมด 5 คันนะครับตอนนี้ปู่ GEK นะครับ นัมเบอร์อะไรเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน กำลังผ่านเครื่องกั้นทางด้านเหนือนะครับปู่ GEK 4045 ครับ 4045นะครับ ลอดสะพานเกือกม้าไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ